นี่นะครับ วันนี้พาดูโซนของผมนะครับตอนเย็นนะครับ ตอนนี้คุมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดให้ เลือกอยู่นะ ก็ยังมีของแบบเยอะนะครับ วันนี้พี่ๆก็มาเลือกได้เยอะนะครับ นี่บางคนอะไรวะเนี่ย ชาชิปปี้นะครับกดหลังชิปปี้เฮ้ย กดหลังชิปปี้นะครับ นี่ก็มี นี่ก็อะไรไม่รู้นะครับ มาดูนะครับ ใครที่แบบใช้อะไรก็มาเลือกดูนะครับกองนี้เดี๋ยวจะมีรื้อลงมาให้เพิ่มอีกนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ โนวาเห็น โนวาอบ โซนิกอะ ปาวาน นะครับ งาน ไหนงานเก่างานอะไรมากมายนะครับ เยอะ อะไรวะ นี่โหเยอะมากนะครับ ใครสนใจนะครับ ของก็มาเลือกได้นะครับโซนของผมทางนู้นก็ โซนล้อนะครับกำลังไหลอยู่เดี๋ยวซูมให้ดู โน่น น้องกำลังไหลอยู่โน่นครับ ใครสนใจอะไรก็มาดูได้นะครับ